ตัวนี้กี่โลครับ
10 โล
10 โล ไซส์กระพงทอดน้ำปลาเนี่ย8ขีด9 ขีด
8 ขีด9ขีด
แต่นี่
10 เท่า
10 เท่า
จริงๆมันใหญ่กว่านี้ได้อีกนะ ประมาณ 15 ถึง 20 โลเลย
เป็นอีกเท่าหนึ่งของตัวนี้เลย นี่มาแล้วทุกคน EP ใหม่ ตัวนี้คือปลาอะไรครับ มาแดงขนาดนี้
มีหลายชื่อนะ ญี่ปุ่นก็อิโตบิกิฟุเอได ถ้าไทยก็ชื่อสามัญกระพงแดงปากหมู
คลิปนี้สนับสนุนโดย Mola Mola ปลากระป๋องอารมณ์ดี จากประสบการณ์ 30 ปี สุขภาพดีอร่อยด้วย มีทั้งปลาแซลมอนในซอสไข่ปลา ทูน่าในซุปผัก ทูน่าในน้ำมันพืช และน้องใหม่หนังปลาแซลมอนอบกรอบหลากรสชาติ กดสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee และ Lazada หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม อร่อยกันแล้วไปดูคลิปต่อได้เลยครับ
มันเป็นปลากระพงแต่รูปร่างหน้าตามันอาจจะคล้ายปลากุศลาดถ้าชาวประมงเรียกก็เรียกแดงฤาษี
เอาชื่อที่คนคุ้นที่สุดเลยพี่
ไม่คุ้นเลยสักชื่อ
เพราะว่า
มันหายาก
เหรอตัวเนี้ยนะ
ใช่ ตัวนี้เป็นตัวประมาณที่3ที่4ในชีวิตพี่แล้วในชีวิตพี่เห็นมาประมาณ8ตัวเป็นปลากระพงที่หายากอันดับ2ของประเทศไทยชื่ออังกฤษมันคือไชน่าแมน
ไชน่าแมนเพราะอะไรเพราะเป็นสีแดงเนี่ยเหรอพี่
พี่ก็ไม่รู้ทำไมเขาถึงเรียกไชน่าลายเขานะครับจะเป็นอย่างนี้เป็นลายตามขวางไป
เออ
ตอนเด็กๆเนี่ยครีบตรงเนี้ย
อ่า
เขาจะมีชายยาวไปพูดภาษานักตกปลาก็เหมือนพวกปลาโฉมงามตอนเด็กๆจะมีชายยาวๆ
อ่า อ่า
พอโตขึ้นมาก็จะหายไป
อืม
นะครับตอนเด็กๆบางทีเป็นสีออกเทาๆฟ้าๆด้วยซ้ำพอโตมากลายเป็นสีแดง
ครับ ซึ่งปกติกระพงที่เป็นสีแดงเนี่ยมีเยอะไหม
เยอะแยะกระพงแดงไง
มีอยู่แล้วแต่ตัวนี้พิเศษกว่ากระพงแดงทั่วๆไปยังไง
ด้วยความหายากของมันและก็แทบไม่เจอปลาขนาดเล็กเลยเจอแต่ปลาไซส์ใหญ่
อืม ตัวนี้กี่โลครับ
10 โล
10 โล คือถ้าเทียบนะทุกคนผมเท่าที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยไซส์ปลากระพงทอดน้ำปลาแล้วกันคนจะคุ้นเคยที่สุดนะ8ขีด9ขีด
8 ขีด 9 ขีด
เขาเรียกว่าปลาจานปะปลาจาน
ใช่ปลาจาน
แต่นี่
10 เท่า
10 เท่านะครับซึ่งตัวเนี่ยใหญ่มาก
ใช่
ทอดน้ำปลาคงกระทะคงต้องงานวัดอะ
ตัวนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีคำเตือนด้วยว่าให้ระวังซิกูเทล่า
ว่า อืม
หรือว่าเป็นแพลงก์ตอนทะเล
ครับ
น้ำลึกที่มันจะมีพิษ นะครับแต่บ้านเราอะลักษณะ
อ่า
พื้นที่เราเนี่ยมันไม่ได้เป็นตำแหน่งที่จะมีซิโกเทล่า
ครับ
นะครับก็เลยปลอดภัยกินได้
ตัวนี้ได้มาจากที่ไหนครับพี่
ตัวนี้มาจากอันดามัน
ฝั่งอันดามัน
แต่ว่ามีทั้งอันดามันทั้งอ่าวไทย
อืม
อ่าวไทยที่เห็นครั้งหนึ่งในเว็บสยามฟิชชิ่งเนี่ยจะขึ้นที่ชลบุรีไตแก่เป็นคนตกได้นอกนั้นก็จะเจออยู่ทางปัตตานีคือใต้ลงไปเลย
และต้องเป็นโซนที่สงบด้วยนะเพราะทะเลพวกปัตตานีปากบาลาอะไรพวกนั้นใช่ไหมมันยังเป็นอุดมสมบูรณ์อยู่
ใช่ มันยังค่อนข้างอุดมสมบูรณ์
ซึ่งตัวนี้ปกติแล้วเนี่ยถิ่นที่อยู่ของเขาเนี่ยเขาอยู่ลึกแค่ไหนพี่
คือวัยเด็กก็เป็นปลากองหินกองปะการัง
ครับ
พอโตขึ้นมามันก็ยังอยู่แนวหินเหมือนกัน
อ่า
สังเกตว่า ปลาที่ขนาดใหญ่ๆเงี้ยมักจะอยู่ตามซากเรือหรือว่ากองหินเป็นหลักหากินอยู่แต่ประมาณนั้น
อ่า ครับ อืม
ครับอันนี้ก็เหมือนกัน
คำว่าปะการังเนี่ยมันมีทั้งน้ำตื้นน้ำลึกเนาะพี่
อืม
อันเนี้ยมันลึกแค่ไหนอะพี่
ตัวนี้ประวัติไม่ได้อยู่ลึกมากนะ
อ่า
ประวัติของเขาก็น่าจะอยู่ประมาณ 30-50 เมตรอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้อยู่ลึกเกินกว่านี้
อืม แล้วอะไรทำให้เขาหายาก
จำนวนครับจำนวนเขามีน้อยแล้วก็เป็นปลาที่ถิ่นที่อยู่จริงๆเขาอะไม่ได้อยู่ในเขตบ้านเราเท่าไหร่มันจะอยู่ทางอินโดแปซิฟิกทางนั้น
อืม ครับ อ๋อลงไปโซนลึกๆข้างหลังล่าง
อ่า ใช่
ก็คือแปลว่าหายากบ้านเราแต่ว่าอาจจะหาง่ายในบ้านอื่น
อืม ใช่
ซึ่งตัวนี้ Made in Thailand
Made in Thailand
ได้มาจากเมืองไทยล้วน
ใช่แต่ว่าตัวเนี้ยมาจากฝั่งอันดามัน
ๆอ่า
มาจากพังงา
น้ำหนัก10 กิโล
ครับเนื้อแน่นปักเลย
ค่าตัวแพงไหมเอาเป็นหลักพอเป็นหลักพอ
ก็ ยังอยู่ในหลักพัน
ยังไม่ได้โดดไปขนาดแบบ
จะไม่ถึงหลักหมื่นอยู่ในหลักพันก็ยังได้อยู่
แต่ตัวเขาใหญ่มากเลยเนอะ
จริงๆมันใหญ่กว่านี้ได้อีกนะไชน่าแมนนี่ตัวใหญ่ได้ถึงประมาณ15
อ่า
ถึง 20 โลเลย
โอ้เป็นอีกเท่าหนึ่งของตัวนี้เลย
ใช่แต่บ้านเราปลาใหญ่ๆงั้นอยู่ไม่ถึงเนี่ย10 โลก็ถูกเราจับมาแล้ว
อ่าซึ่งปลาตัวนี้ถ้าเป็นประเทศญี่ปุ่นน่ะถือว่าเป็นที่นิยมไหมพี่หรือว่ายังไง
อ่าเขาบอกว่าเนื้อมันมีรสชาติที่หวานอร่อยแล้วก็เนื้อมันจะสีค่อนข้างแดงกว่าพวกปลาตระกูลกระพงอื่นๆผมเคยชิมเนี่ยเนื้อมันจะมีกลิ่นคาวเหล็กๆนิดๆ
ครับ อืม
แต่เนื้อมันหวาน
อ่าซึ่งแปลว่าถ้าเราแล่ออกมาเนี่ยเนื้อเขาจะไม่ได้ขาวเหมือนกระพง
อืม ใช่
เดี๋ยวมารอดูกันว่าสิ่งที่เราคาดเดากันมันจะเป็นจริงตามที่เราพูดหรือเปล่านะครับทุกคนถ้าคุณมีปลาอะไรเนี่ยส่งมาได้บอกเรามาได้ไม่รู้จะไปขายที่ไหนนี่เลยครับขึ้นเพจไว้เลยเคนซากุทักไปได้แต่ขอให้มีจริง
อืม อืม อืม
นี่อ่ะส่วนตัวนี้กระพงแดงปากหมูจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอดูกันครับผมไปลุย เดี๋ยวนี้วงการส่องพระนี่มาถึงปลาแล้วเหรอครับ
ไม่เวลาโบกโบกเนี่ยเอ้ยเขาจะถอยครับถอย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 อีกครับอีกครับอีก
อ๋อข้างหน้าข้างหน้า เขาเรื่อง ยังไง
มันคือไฟฉาย
อ่า
ที่มีความถี่เฉพาะกับพยาธิตัวที่มีอันตรายกับคน
เฮ้ย
พอเราส่องปุ๊บถ้ามีพยาธิพยาธิก็จะลุกขึ้นมาเต้น
เอา เอาละ ความจริงกี่เปอร์เซ็นต์ตอนเนี้ย
ถ้าอันเนี้ยส่องโดนพยาธิมันก็จะเห็นพยาธิเรืองแสงขึ้นมาแต่ต้องเป็นพยาธิชนิดเดียวกับที่ความถี่อันนี้มันได้
อ่า อ่า อ่า
อืม
นวัตกรรม
ใช่แล้ว
ถ้าสมมติส่องไปจะเจอไหมเนื้อปลาเนี่ย
เนี่ยส่องไปที่เนื้อถ้าเป็นพยาธิมันจะเรืองแสงขึ้นมาเลย
อืมเอาเรื่องแสงหน่อยลูกเร็วช่วยกันทำคอนเทนต์หน่อยอ๋อไม่มีนะสะอาดเอี่ยมอ่อง
ไม่มีอ่ะดีแล้ว
ไม่มี
เดี๋ยววันเนี้ยที่จะทำเนี่ยว่าจะทำสักสองเมนูซาชิมิก่อนเนี่ยแน่นอน
อ่า ครับ
นะครับอีกอันหนึ่งว่าจะลองห่อสาหร่ายคอมบุและย่างดู
อ่า มาจ้า นี่ เมนูนี้ชื่อว่า
กระพงแดงปากหมูเผาคอมบุ
คิดเมื่อกี้เลย
ตอนนี้เลย
เมื่อกี้เลย ส่วนนี้เป็น
ซาชิมิ
ซาชิมินะครับ มีการลวกหนังมาก่อนแล้ว กินอันไหนก่อนครับพี่
กินซาชิมิก่อน
นี
นี้เชฟ่นิวบั้งแบบย่อยง่าย
ละลายในปาก เนื้อดีนะ เคี้ยวไปจะมีเอ็นเอ็นนิดนึงแต่ว่าไม่ใช่เอ็นเหนียวนะ
อืม
เอ็นที่แบบเคี้ยวแล้วขาดอะ
อ่า
รสชาติกลมกล่อม ไม่ได้ติดกลิ่นเลือดมาก
อืม
สำหรับผมค่อนไปทางฮามาจินิดนึง แต่ไม่ถึงขนาด
ฮามาจิ
ไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่ว่ามีกลิ่นอายของทางนั้นนิดนึง
โอเค
แต่ว่าโดยรวมอร่อย เป็นปลาเนื้อ จริงๆเราเรียกเนื้อขาวกับเนื้อแดงแบบเนี้ย
อันนี้เนื้อขาว
แต่ที่เราคุยกันตอนแรกว่า
ใช่
มันผ่ามามันอาจจะแดงแต่ว่าอันนี้คือขาวเลย
เอ่อ คือตัวนี้เลือดไม่คั่งปกติถ้าเลือดคั่งในตัวมันจะแดงกว่านี้อันนี้แต่ว่าตอนมันตายหรือขนย้ายเนี่ยมันมีการ bleeding ออกว่าง อืม
ซึ่งแปลว่าดีหรือไม่ดี
ดีครับ
ดีกว่าเนาะเพราะว่าเลือดเนี่ยทุกคนมันคือของเสียเนาะที่อยู่ในตัวปลา
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามัน
มันจะมีกรดแลคติกมีฮอร์โมนต่างๆซึ่งมันจะส่งผลต่อกระบวนการย่อยสลายของกล้ามเนื้อ
ครับ อันต่อไปคืออันนี้ นี่ อันนี้ดูน่ากินมาก
อร่อยแบบดื่มน้ำตามมากๆอ่ะ
สะเทือนไต นี่คือที่ห่อมาข้างล่างเนี่ยคือสาหร่ายคอมบุนะทุกคนที่เขา
จุ่มซอสหน่อยก็ดีนะอืม
นี่คือผงชูรสธรรมชาติ
ใช่ต้องเรียกว่าผงชูรสธรรมชาติ
อ่ะ ไป อันนี้เนื้อกระพงเลย แต่ว่าเป็นเนื้อที่แน่นมาก
ใช่เหมือนเนื้อกระพงขาวแน่นๆเมื่อกี้พี่กินแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนกระพงขาวเลยนะ เออ
อันนี้เข้าใจง่ายเลย ปลาเนื้อแน่นดีๆ
อืม
หอม
หอมสาหร่าย
ใช่
แล้วมีซอสเปรี้ยว
แล้วใส่พอนสึลงไป
พอนสึ
มันก็ดึงรสชาติ ดึงโปรไฟล์ของตัวปลาเนี่ยออกมามากยิ่งขึ้น แต่อะไรคือเนื้อดีมาก ตัวนี้คือตายกี่วันแล้วพี่
น่าจะมี5 วัน
หรอ
ใช่มีห้าวัน
ยังเนื้อแน่นยังดีขนาดนี้
ใช่
คือจริงๆนะ ถ้าสำหรับคนที่แบบเหมือนกินอาหารทะเล จะรู้สึกว่าอันเนี้ยเนื้อ fresh มาก
อืม
ไม่มีกลิ่นคาว ไม่มีใดๆทั้งสิ้นเลย ซึ่งเรื่องพวกนี้มันคือการจัดการของปลานะครับผม อันนี้ก็อร่อย เพราะว่าส่วนตัวผมเองเนี่ย จากที่กินซาชิมิที่เป็นเหมือนปลาเนื้อขาวมาของในไทยอะ
อืม อืม
ส่วนตัวผมเองอาจจะยังไม่ได้ค่อยประทับใจเท่าไหร่นัก แต่ว่าเนี่ยผมชอบ
ดี
ดีเลย
โอเค
แล้วก็อันนี้ยิ่งดีขึ้นมาอีกนะครับผม นี่คืออีกหนึ่งปลาหายากที่ในบ้านเราเขาแค่หายากเฉยๆ แต่ในที่อื่นเนี่ยมันมีให้จับ
ใช่
นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คืออีกหนึ่งตอนที่เรานำมานำเสนอกันกับ Wonderfish ครับ วิชาปลานะครับผม ใครดูตอนไหนไปแล้วบ้างกดย้อนดูได้ ตอนท้ายจะมีลิงก์นะครับ เราจะรวบรวมไว้ เดี๋ยวมารอดูกันว่าจบปีนี้ Wonderfish จะมีทั้งหมดกี่ตอน สำหรับวันนี้ขอบคุณคนดูทุกคนมากครับ และขอบคุณพี่ออฟด้วยครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ปิด